พอหลวงพ่อตั้งหลักได้ ตั้งหลักได้ไม่ใช่ว่าตั้งหลักภาวนานะ คว้าหาสิ่งที่จะเอานะบาตรก็ไม่ได้ได้ย่าม ได้ย่ามลูกหนึ่ง ผ้าจีวรก็ไม่ได้ห่ม คนนั่งได้ย่ามสะพายย่าม ใส่บ่าแล้วก็ ออกวิ่ง เดี๋ยวบังเอิญในย่ามมันมีกระป๋องยากระป๋องยาเส้นนั้น <laughs> มันมีไฟแช็กอยู่ในนั้นด้วย เวลาวิ่งไปกระป๋องยาเส้นมันก็มันก็มันก็ฟัดกันป้องแป้ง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 หลวงพ่อหลวงพ่อก็ตะโกนเลย แสแสที่แรกก็ว่าเสือเสือแหละ เสือเสือ พอวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปนานๆก็จากเปลี่ยนเปลี่ยนคำว่าเสือเสือแต่เป็นแสแสแสเข้าเข้าบ้านเลยนะ เข้าบ้านแล้วชาวบ้านก็ว่าได้ยินเสียงกระป๋องยามันป้องแป้งป้องแป้งมาจากไกลมันอะไรวะนี่กระป๋องกับมันไฟแช็กมันไฟแก๊สไฟไอ้ไม่ ไฟแก๊สที่มันไฟ สมัยก่อนมันเป็นไฟที่มัน อันนี้มันอยู่ในกระป๋องยามันก็ดังก้องแก้งก้องแก้งนึกว่าอยู่ในย่ามนะ เขาก็ตกใจก็ออกมาเดินดูมาได้ยินแต่เสียงคราวนี้พอมาใกล้ๆได้เป็นหลวงพ่อนะ หลวงพ่อวิ่ง แสแสแสไปเลย ไม่รู้อะไรหลุดมั่งก็ไม่รู้แต่แต่แต่ย่ามไม่หลุดจากบ่าแต่ผ้ามันจะเหลือกี่พื้นก็ไม่รู้ <laughs> โยมเขาก็เรียกว่าหลวงพ่อหลวงพ่อหลวงพ่อก็ไม่ฟังหลวงพ่อนะ วิ่งทะลุบ้านออกไปนั่นชาวบ้านก็เห็นท่าไม่ดีก็วิ่งไล่ตามไปไปตะคุบมา คุบมาแล้วก็ หลวงพ่อเนี่ยยังสั่นว่าสั่นเหมือนกับหมากลัวเสือนะหมากลัวเสือมันก็สั่น มันเป็นอันนี้พระกลัวเสือมันยังวิ่งได้อยู่ เนี่ย จนเสียสตินะ มันจะเสียสติมันคือรักมันประคองสติไม่ได้ระวังรักษาสติไม่ได้มันมัน ก็ว่าสติแตกคือสติแตกถ้า ถ้ามันเกิดอย่างนั้นขึ้นมาแล้วมันก็ มันเป็นได้เป็นได้ กลัวก็ทำให้ ที่บางคนกลัวผีแล้วขนขนหัวนี่ร่วงหมดเลยนะอันนี้ มันเป็นได้นะขนผมนี่ร่วงหมดขนหัวเรียกว่าหัวโกรนไปเลยเนี่ย หัวโกรนไปเลยคือมันช็อกนะ แต่ภาพที่มันช็อกอันนี้มันมัน มันไม่มีใครที่จะสันนิษฐานได้แล้วว่ามัน มันรุนแรงขนาดไหนมันคงจะเหมือนฟ้าผ่าแล้ว ฟ้าผ่า ในในพวกจิตวิญญาณแต่ฟ้าผ่าเนี่ยมันยังวัดด้วย กระแสของไฟได้แต่ว่า พวก วิญญาณของเราสติของเราจิตของเวลามันช็อกเนี่ยมัน มันก็คงจะรุนแรงขนาดนั้นเนี่ย เพราะนั้นเวลาถ้าเราเวลาเราไม่มีสติเนี่ยอยู่ที่ไหนมันก็ มันก็ ไม่มั่นคง คือว่าถ้าสติมั่นคงนี่ มันจะช่วยได้ ช่วยได้ทำอะไรก็สามารถที่จะทำได้ดีกว่าวิกฤตเกิดขึ้นมาอะไรก็ จะ ช่วยเหลือตัวเองได้ดีกว่าคนไม่มีสติหรือว่าคน สติไม่มั่นคง ที่ที่เราพูดกันอยู่เสมอว่าจิตอ่อนจิตอ่อนน่ะไม่ใช่ ไม่ใช่จิตอ่อนคือสติของเรามันอ่อนมันคืออ่อนไหวมันไม่มั่นคง พอไม่มั่นคงปุ๊บนี่มันก็ แรงกระแทกมันก็เข้าไปถึงจิตเข้าถึงจิตตรงแกนกลางตัวจิตตัวรู้ตัวนั้นนะ แต่ตัวสติตัว ปัญญาตัว สัญญาสังขารนี่มันจะ มันไม่ได้ใช่จิตมันเป็นตัวที่อยู่รอบนอกหรือว่าอยู่ด้วยกันแต่ว่าไม่ใช่ อยู่ด้วยกันแต่ไม่ใช่มันแยกกันอยู่ ทำไมถึงว่าแยกกันแยกกันก็เหมือนเหมือนเหมือนกับร่างกายเราเนี่ย มันก็ส่วนหัวส่วนหัวก็คือหัวเนี่ย แขนก็คือแขนขาก็คือขาแต่ว่ามันก็อยู่ในอันเดียวกัน อยู่ในองค์ประกอบเดียวกันมีหัวมีขามีแขนมีอะไรต่างๆแยกเมื่อแยกเป็นสัดส่วนออกแล้วมันแยกกันอย่างนั้นแต่เวลา เวลามันรวมกันมันอยู่เป็นกลุ่มกันแต่ว่าคนละอันกันคนละสัตว์คนละส่วน นั่น แต่โดยมากคนเราจะคิดเอาไป โมเมเอาว่าจิตจิตอ่อนจิตอ่อน จิตอ่อนพอจิตอ่อนแล้วมันจะทำให้ เกิด ความกลัว ตกใจ แต่จริงๆไม่ใช่ คือจิตจิตเนี่ยไม่ไม่ใช่จะมาทำหน้าที่ตรงนั้น แต่ตัวที่จะรับรู้รับทราบก่อนก็คือสติ ตัวที่มาปะทะมามาปะทะมา รับแรงกระแทกรับแรง เสียดทานก็ตัวสติ ทำหน้าที่ตรงนั้นก่อนเมื่อสติดี สติ <coughs> ดีปัญญาดีคราวนี้สติกับปัญญาเขาจะทำงานเป็นคู่กันแพ็กเกจ เป็นคู่กัน คือสังขารกับสัญญาสันสังขารกับสัญญาเขาก็จะทำงานคู่กันเป็นแพ็กเกจมันจะแยกกันยาก มันแยกกันไม่ออกเลยแหละ แต่มันแยกออกแต่ว่าแยกได้พอเป็นสมมุติว่าสังขารสัญญา เกิดสติกับปัญญานี่ก็เหมือนกันทำงานคู่กันแยกกันไม่ออกถ้ามีสติไม่มีปัญญาก็เรียกว่า ไม่สมบูรณ์ ไม่สมบูรณ์ ถ้ามีแต่ปัญญาไม่มีสติก็ไม่สมบูรณ์อีกมันมันคือทั้งสองอย่างมันต้องมีความสมบูรณ์ถ้าสติเรามั่นคง ปัญญาเราก็เฉียบคม ปัญญาแล้วก็เฉียบคมเนี่ย เหมือนหมอ หมอผ่าตัดนี่ก็หมอผ่าตัดนี่มันก็ต้องมีองค์ประกอบไฟดีไฟดีมีดคมหมอมีความชำนาญผู้ช่วยคล่อง ทำงานได้ฉับไวเลยนะ ผู้ช่วยผู้ช่วยหมอพวกอะไรต่างๆทุกอย่างมันมันรู้รหัสรู้รหัสรู้จังหวะรู้เวลามันนี่ หมอในไม่ต้องบอกหมอไม่ต้องบอกพอหมอยื่นอันนี้ออกมาแล้วจะยื่นอันใหม่อันไหนเข้าไปทดแทนมันคนที่ผู้ช่วยหมอผู้ช่วยนี่มันจะทันรู้รู้รู้หมดหนึ่งสองสามมันรู้กันอันนี้ก็เหมือนกันสติกับปัญญา ก็จะทำงานคู่กัน สังขารกับสัญญาก็เหมือนกัน ถ้าไม่มีสัญญาไม่มีมีไม่มีช่องสัญญาไม่มีความจำสังขารมันก็ไม่สามารถที่จะไปรื้อค้นเอาสิ่งเก่าๆที่มันมีอยู่ในในในช่องสัญญานั้นมาเอามาปรุงมาแต่ง กลับใหม่ได้อีกไม่สามารถที่จะรีเพย์กลับมาใช้ได้อีกคือถ้าหากว่าเราเคยโกรธเคยเคยอะไรต่างๆทุกอย่างแต่อดีตทั้งเกิดเคยโกรธเคยรักเคยดีใจเสียใจตั้งแต่อดีต ผ่านมานะมันเมื่อก่อนมันหายไปอยู่ไหน มันจบแล้วมันหายไปมันหายไปอยู่ไหน มันก็ไม่ได้ไปอยู่ไหนมันก็อยู่ในช่องสัญญาเนี่ยสัญญาแต่ถ้าหากว่าสังขารไม่ไปหยิบไปคว้าไม่ไป ขุดไปคุ้ยขึ้นมาหรือว่ามันไม่ผุดไม่โผล่ขึ้นมามันก็ไม่สามารถที่จะเอามาปรุงให้มันเกิดความโกรธความนี้ได้อีก แต่ถ้าหากว่าไปเอามาปรุงให้มันเกิดความโกรธขึ้นมามันก็ใหม่สดอยู่เหมือนเดิมนะ ใหม่สดอยู่เหมือนเดิมถึงว่าเหตุการณ์มันจะผ่านไปแล้วเป็นสิบปียี่สิบปีสามสิบปีอะไรก็ข้ามภพข้ามชาติเลยอย่าว่าแต่ปัจจุบันข้ามภพข้ามชาติดูกันแต่พระพุทธเจ้าของเรากับพระเทวทัตเห็นไหมนะข้ามภพข้ามชาติไม่รู้กี่ภพกี่ชาติที่มันจะจองจำกันมาอย่างนั้น ที่ว่าตามจองล้างจองผลาน ตามเป็นอุปสรรคขัดขวาง ทุกวิถีทางสมัยก่อนเป็นพาณิชย์เป็นพ่อค้าพาณิชย์ ก็ พระเทวทัตก็เป็นพ่อค้าเหมือนกันพระพุทธเจ้าของเราก็เป็นพ่อค้าเหมือนกันในสมัยนั้นนะ แต่ว่ามันไปขัดผลประโยชน์กันตรงที่ขันทองคำ หรือว่าภาชนะทองคำของเก่า ของเก่า ว่า ลูกสาวลูกสาวอยากจะได้เครื่องประดับ อยากได้เครื่องประดับแม่ก็ไม่มีเงินซื้อให้ ไม่มีเงินซื้อให้ ก็ จะเอาอันนั้นมาแลก พาณิชย์พ่อค้าคนแรกก็ทำเป็นเหล่ไปเหล่มาจับวางจับวางเหมือนกับว่าเป็นของไม่มีค่าเป็นของด้อยค่าด้อยค่า ทำให้มัน ไม่มีค่าซะอย่างนั้นเนี่ยก็เลยว่าโอ้ยมัน ของมันไม่มีค่า ไม่มีค่าก็ถ้าจะเอามาแลกเอากับเครื่องประดับที่สวยงามอันนี้มันก็ราคามันไม่คุ้มกัน ไม่คุ้มกัน ก็ถ้าหากว่า ยายจำเป็นอยากจะได้จริงๆเดี๋ยวให้กลับมาก่อนแล้วกลับมาก่อนของมันเหลือมันอะไรก็ค่อยมาว่ากันอีกทีนึง แล้วก็เลยไป ไอ้ลูกสาวที่ลูกสาวยายก็กำลังเป็นสาวรุ่นเนี่ยมันสาวรุ่นมันก็ธรรมดาอยากได้อะไรมันก็อยากได้นะ มันอยากได้แล้วมันหักมันห้ามมันไม่ไหว มัน มันไม่เหมือนคนโต คนเป็นเด็กก็อีกประมาณหนึ่งถ้าพอเป็นเป็นวัยรุ่นสาวรุ่นนี่มันยิ่งหนักกว่าเด็กอีกนะหนักกว่าเด็ก อืม แล้วพอ ผ่านไปแล้วพ่อค้าคนใหม่มานะพ่อค้าคนใหม่มากับพุทธเจ้าของเราเนี่ยพอมาเห็นนะยายก็เห็นพ่อค้ามาก็เลยเอาสิ่งนั้นมานำเสนออีกแหละ พอนำเสนอพุทธเจ้าเห็นแล้วก็โอ้ของมันล้ำค่ามันเป็นภาชนะทองคำ แต่ว่ามันเก่ามันตกยุคหรือว่ามันตกยุคของวัยรุ่นแต่ว่าคุณค่ามันไม่ลดอ่ะ <coughs> คุณค่ายังมีคุณค่ามากอยู่เหมือนเดิมแต่ว่าตามยุคตามสมัยหรือว่ามันเป็นเครื่องประดับมันเป็นไม่ได้มันเป็นภาชนะ ก็ พุทธเจ้าเห็นอย่างนั้นก็เลย ถามถามคุณยายถามคุณยายยายก็บอกว่าลูกอยากได้เครื่องประดับ เวลาจะไปไหนมาไหน ก็ไม่มีเครื่องประดับที่จะใส่จะตกจะแต่งร่างกายไม่มีเหมือนเขาก็อายเขาเลยอยากจะให้ไม่อยากให้ลูกอายขายหน้า ก็เลยอยากจะให้ลูกได้มีเครื่องประดับเวลาไปงานไปอะไรต่างๆก็ให้ พอ สมน้ำสมเนื้อ ให้สมกับสังคมกับยุคสมัยเขาหน่อยนะ ท่านแบบพระพุทธเจ้าก็เลยว่าเออถ้าหากคุณยายต้องการอย่างนั้นนะภาชนะอันนี้มันมีมูลค่ามาก ถ้าอยากจะได้อยากจะแลกเปลี่ยนกันเลยขอยกให้ทั้งหมดนะสินค้าที่ที่ตามไปมีไปนะยกให้ทั้งหมด เอาภาชนะทองคำนั้นอันเดียวหนึ่งกลับมา พระเดวพระเทวทัตพอกลับมาแล้วมาถามหาโอ้ยยายว่าไม่ไม่มีอยู่ไม่อยู่แล้วเอาเอามีคนมาแลกไปให้แล้วเอ้าใครแหละพอ พอถามกันเข้าเข้าใจแล้วโอ้เป็นพ่อค้าคนนั้นมันเป็นคอยจะ คนหนึ่งเป็นขี้โกงอีกคนหนึ่งมันมีศีลมีธรรมไอ้คนขี้โกงนี่มันก็มีกิตติศัพท์ทางด้านขี้โกงไอ้คนมีศีลมีธรรมก็มีมีกิตติศัพท์ทางด้านคุณธรรมศีลธรรมเนี่ย เดี๋ยวพอรู้กันแล้วว่าโอ้คนนั้นมันอีกแล้วนะ มันคอยขัดคอยขวางคอยขันขัด ขัดผลประโยชน์เราทำพาหากินอยู่มัน ไอเราก็จะโกงราคา ไม่เรียกว่าเราจะกดราคาเขาให้มันต่ำไอ้ไอ้นี่มันก็ไม่ดูดูแต่ถ้าสมัยทุกวันเขาก็ไม่รู้สี่รู้แปดเลยนะไม่รู้สี่รู้แปดเลยนะ มันก็จะเหมือนกันเนี่ยนะไม่รู้ดูไม่ดูตาม้าตาเรือไม่รู้จัก กาลเทศะเลยนะมัน มันมาขัดกันแน่มันก็ข้ามกันมาเรื่อยๆ ข้ามกันมาเรื่อยเรื่อยเรื่อยมันก็มาจากไหนมันก็มาอยู่ในสภาวะของความจำนั่นแหละ ความจำมันมีอยู่อย่างนั้น แล้วความจำเนี่ยมันก็ติดไปอย่างนั้นเลยนะ มันถึงได้บาปกับบุญเข้าไปเนี่ยบาปกับบุญมันก็ไปอยู่ในช่องนั่นแหละมันก็ไม่ได้ไปอยู่ในช่องมันก็ติดไปเรื่อยเรื่อยเรื่อย บาปที่เราทำลงไปมันก็สัญญาความจำมันก็จำไว้ เออมันก็อยู่ติดกันไปสัญญากับสังขารมันก็ติดไปเป็นแพ็กเกจไปอยู่งั้น มันก็ไปกันเป็นกลุ่มไปงั้นมันยังแยกออกไม่ได้แต่มาจนมาแยกออกได้ก็ต่อเมื่อพุทธเจ้ามาทำลาย มาทำลายตัวนี้นะมาทำลายมาทำลาย ไม่ใช่ว่าทำลายสังขารให้มันหายไปจากวัฏฏะไม่ใช่ทำลายสัญญาให้มันหายไปจากวัฏฏะ ไม่ทำลายสติไม่ทำลายปัญญาให้มันหมดไปจากวัฏฏะเพียงแต่ทำลายความ ความ เข้าใจว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นเรานั่นนะ เข้าใจว่าจิตเป็นเราหรือว่าสัญญาสังขารนั้นเป็นเราทำลายตรงนั้นออกเมื่อทำลายตรงนั้นแยกออกตรงนั้นจิตก็เป็นจิตสังขารก็เป็นสังขารสัญญาก็เป็นสัญญาปัญญาก็เป็นปัญญาไม่ใช่จิต เมื่อทำลายตรงนั้น คลายความยึดแยกออกให้เป็นสัดเป็นส่วนได้แล้วนั่นแหละคราวนี้ ถึงถึงหลุดพ้นหลุดพ้นหลุดพ้นครั้งสุดท้ายก็คือหลุดพ้นจากนามธรรมอันละเอียดนี่แหละ หลุดพ้นจากเบื้องต้นกับหลุดพ้นจากสภาวะของความหลงที่ว่าอันนี้กายเราอันนี้มือเราอันนี้หัวเราแขนเราอะไรเนี่ยอันนี้สามีภรรยาเราอันนี้ทรัพย์สมบัติของเราของเราของเราเนี่ยอันนี้มันเป็นสมมติเรามายึดเอาเนี่ยว่าเป็นของเราของเราเวลาท่านทำลายทำท่านทำความเข้าใจก็มาทำความเข้าใจกับส่วนส่วนที่หยาบๆก่อน พอทำความเข้าใจกับส่วนที่หยาบๆเสร็จเรียบร้อยแล้ว ค่อยมา ค่อยลื้อฟื้นค้นเข้ามาภายในนี่ค้นเข้ามาภายในจากรูปธรรมเข้ามาถึงนามธรรมจากนามธรรมแล้วก็ที่สุดก็ต้องมาสละสลัดนามธรรมให้หลุดออกไป จิตก็เป็นแต่เพียงผู้รู้อยู่อย่างเดียวนั่นแหละคือวิมุตติหลุดพ้นหลุดจากสภาวะต่างๆหลุดจากแรงดึงดูดหลุด หลุดจากความผูกพันทั้งหมดนั้นแต่ว่าเป็นอิสระอิสโลไม่มีสิ่งใดเกี่ยวเกี่ยวข้องผูกพันเนี่ยแต่ว่า เมื่อหลุดออกแล้วแยกกันไปแล้วเนี่ย ไม่ใช่ว่าสละแล้วก็จะทิ้งเลยมันก็เพียงแต่แยกกันออกเลยแยกให้ทำความเข้าใจให้ให้ให้รู้ว่า อันนั้นเป็นเขาอันนั้นเป็นเขาของเขาพอพอแยกออกจากทำความเข้าใจกันแล้วเนี่ยมันก็ต่างฝ่ายต่างเขาอยู่ด้วยความเป็นอิสระของของกันและกัน จิตก็อยู่อิสระของจิตสัญญาสังขารวิญญาณที่มันมีอยู่ในภพภูมิในหรือว่าในวัฏฏะนี้เขาก็ยังเป็นอยู่มีอยู่อย่างนั้น ไม่มีใครจะทำลายได้นะ ไม่มีใครที่จะมาทำลายสัญญาสังขารวิญญาณหรือว่าสมมติอันนี้ให้แตกดับไปได้ไม่มี เหมือนกับพระพุทธเจ้าไม่สามารถที่จะทำลายนรกสวรรค์ได้ไม่มีไม่มีใครทำลายได้เพราะอันนี้มันเป็น มันเป็นอุปกรณ์ของวัฏฏะ อุปกรณ์ของวัฏฏะเหมือนกับอุปอุปกรณ์ของนักโทษ อุปกรณ์ของนักโทษก็มีมีโซ่มีตวน มีกรงขัง มีกุญแจมือเนี่ยมันอุปกรณ์ของเรามีโซ่มีตวนมีแกมีมีกรงขังมีกุญแจมือมีตะบองมีอะไรต่างๆเครื่องมือเครื่องใช้ที่เราใช้เป็นอุปกรณ์อยู่ในเรือนจำเขาก็มีของเขาอีกแบบหนึ่งเนี่ยอันนี้อุปกรณ์ของของวัฏฏะเขาก็มีของเขาอยู่อีกก็มันมีมาตั้งแต่ไหนแต่ไรเป็นมาอยู่อย่างนั้นตั้งแต่ไหนแต่ไรแต่ว่าไม่มีใครจะมาแยกแต่ว่าพุทธเจ้าของของเรามาทำความเข้าใจมารู้เรื่องเหล่านี้ เข้าใจเหล่านี้เป็นเป็นที่ถ่องแท้ถ่องแท้แล้วไม่ไม่ยึดไม่ยึดว่า เขาทั้งหลายเหล่านั้นเป็นเรา พอไม่ยึดว่าเขาทั้งหลายนั้นเป็นเราและก็ไม่ยึดว่าเรานี้คือเราเนี่ยมันถึงจะหมด ถ้าหากว่าถ้าเรานี้ยังเป็นเรามันก็ยังไม่หมดอีกเนี่ยนั่นแหละท่านถึงว่าทำลายทำลายทำลายเป็นคือทำลายด้วยทำลายความยึดมั่นถือมั่นไปเป็นเปราะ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 ไปในที่สุดมันก็ไม่มีอะไรที่จะให้ทำลายแล้วมันก็ว่างนะมันก็ว่างอันนี้ อันนี้มันแยกกันอันนี้พูดถึงเรื่องเรื่องการแยกแยกในสิ่งที่เป็นแยกในสิ่งที่มีให้ฟังนะแยกมาเริ่มมาจากหลวงพ่อหลวงพ่อกลัวเสือนั่นแหละก็ ทำไมหลวงพ่อถึงสติแตกวิ่งทะลุบ้านเนี่ย วิ่งทะลุบ้านเนี่ย มันเพราะว่ามันคุมตัวเองไม่ได้สติสติไม่มีไม่มีพละสติไม่มีกำลังสติไม่มีความมั่นคงคือถ้าไม่มีความมั่นคงไม่ ไม่มีกำลังไม่มีปัญญาปัญญาก็ไม่สามารถที่จะทำงานได้นะถึงมีปัญญาอยู่เหมือนกับเหมือนกับเหมือนกับคนไอ้กลัวเนี่ยก็กลัวปืนก็มีอยู่แต่ว่า แบกปืนถือปืนวิ่งหนีมันไม่ไม่ไม่คิดที่จะสู้แล้วไม่มีไม่มีกระจิตกระใจที่จะสู้ ลากปืนแบกปืนหนีเนี่ยเหมือนทหารหนีทัพกับแบกปืนลากปืนหนีหนีแต่ปืนก็ไม่วางแต่ว่าก็ยังไม่ไม่มีปัญญาที่จะยิง ไม่มีกระจิตกระใจที่จะยิงเอาตัวรอดก่อนอันนี้ก็เหมือนกันสติก็ ไม่มีมั่นความมั่นคงแล้วปัญญาก็เหมือนอาวุธอาวุธก็มันถือไปอย่างนั้นแหละมันไม่สามารถที่จะยิงที่จะต่อสู้มีมีดก็ไม่ไม่ฟันไม่แทงมีปืนก็ไม่ยิงเพราะมันไม่ไม่มีกระจิตกระใจแล้ว ใจของเราก็เป็นอย่างนั้นนะนะ เป็นอย่างนั้นให้สังเกตดู สังเกตดูถ้าหากว่าเรามีความกลัวมีความหวาดกลัวมีความตกประหม่าพลาดพลั้งขึ้นมานี่มันจะหวั่นไหวเข้ามาภายในเลยนะ หวั่นไหวเข้ามาภายในเรากลัวอะไรก็ตามกลัวสัตว์ก็มันเกิดความหวั่นไหวเข้ามาภายในกลัวคนก็หวั่นไหวเข้ามาภายในทั้งว่ากลัวแบบกลัวแบบ ความดุร้ายก็เหมือนกันกลัวเกรงแบบอิทธิพลหรืออำนาจก็เหมือนกันมันจะเกิดความหวั่นไหวก็สะท้อนเข้ามาภายในของเราถ้าสติของเราดีสติของเรามีความมั่นคงเอ่อเมื่อเอ่อตาเห็นตาเห็นหูได้ยิน ก็รับรู้รับทราบเอ่อ ถึงจะมีความหวั่นไหวเกิดขึ้นมาก็ยับยับขึ้นมาพักหนึ่งเราก็สามารถคุมได้เรียกว่าความแตกตื่นตกใจก็มีอยู่นิดนึงมันก็เกิดขึ้นในระหว่างที่เราได้ประสบพบเนี่ยเหมือนกับกลัวอะไรต่างๆเมื่อเมื่อเราได้ประสบพบสิ่งต่างๆเหล่านั้นที่มันเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาของเรามันก็เกิดขึ้นมายับหนึ่งเดี๋ยวมันก็ระงับลงระงับลงเราก็ตั้งตั้งใจ เอ่อเหมือนกับเหมือนกับจะมาอุบัติเหตุแต่ละครั้งนี่ไม่ใช่ว่าไม่เห็นนะเห็นเห็นมันก็เห็นอยู่แต่จะทำยังไงหรอมันก็เพียงแต่ว่าเอา จะ มันจะเกิดอะไรขึ้นก็ดูเนี่ย ดูรถอุบัติเหตุแต่ละครั้งว่าไม่ใช่ว่าไม่รู้เห็นเห็นก็เห็นอยู่นั่นแหละแต่ว่ามันสั่งการไม่ทันมันสั่งการสั่งสั่งอะไรไม่ทันสั่งคนขับมันก็สั่งไม่ทันถ้าสั่งแล้วเอ่อถ้าจะจะให้ออกซ้ายล่ะข้างซ้ายมันจะมีอะไรอยู่ก็เราก็ไม่รู้ถ้าออกขวากับข้างขวามันจะมีอะไรก็ไม่รู้ มันก็เออมันก็ มันก็เป็นชั่วชั่ว ชั่วเสี้ยววินาทีมันสั่งไม่ทันคือสั่งแล้วเรารู้แต่สั่งให้โซเฟอร์ออกซ้ายข้างซ้ายมันจะมีอะไรอยู่ข้างที่เราหลบออกไปแล้วมันจะไปเจออะไรข้างขวามันจะไปเจออะไร ก็สั่งได้ก็ว่าให้เบรกแค่นั้นเองนั่นมันสั่งได้แค่นั้นมันไปนั้นไม่ได้ไม่ใช่ว่าไม่รู้รู้แต่มันก็สั่งได้เท่าที่เราทำได้ คิดได้เท่าที่เราคิดได้มันก็ชั่ววิ ชั่วเสี้ยววิเนี่ยมันแป๊บแป๊บแป๊บเดียวแค่นั้น แต่ถ้าหากว่าเราสติไม่ดีแล้วก็ลองเสียงหลงเอออาด้วยนะ ลองเสียงหลงแล้วลองไม่เป็นภาษามนุษย์เลยนะเป็นภาษาไม่มีเลยว่าลองจนลืมเป็นภาษามนุษย์เลยเนี่ยเพราะกลัวตายเนี่ยกลัวตายแตกตื่นตกใจแล้วก็ไม่สามารถที่จะประคับประคอง ใจของเราหรือว่าสติของเราให้มั่นคงอยู่ได้เราก็ไม่สามารถที่จะคิดอ่านอะไรได้แต่ถ้าหากว่าเราสติของเรามั่นคงดีอยู่เอ่อเมื่อเกิดเหตุการณ์ขึ้นเรายังพอที่จะคิดอ่านหาทางออกหาทางแก้ไขได้ถึงจะชั่วระยะเวลาที่ไม่ยาวมากนักแต่ว่าก็ยังแก้ไขเหตุการณ์ได้ทันอันนี้ ด้วยเหตุนี้พุทธเจ้าท่านถึงว่าสติมีความสำคัญมากเราต้องสร้างสติ รักษาสติบำรุงสติของเราให้มีความมั่นคงให้มีความมั่นคงอย่าเอ็นเอียงอย่า ตกใจอย่าแตกตื่น ถ้าสติเราพังเราเผลอเรา แตกตื่นตกใจนี้มันจะ ทำให้เรา มันเวลามันแตกตื่นตกใจแต่ละครั้งละครั้งมันเสียพลังงานไปเยอะนะตัวเย็นเยือกนะตัวเย็น เย็นเจี๊ยบไปเลยเนี่ยดู ช็อกไปเลยเนี่ยนั่นเนี่ยช็อกไปเลยตัวเย็นเจี๊ยบเลยคือเลือดมันไม่เดินได้หัวใจมันหยุดทำงานไปเลยเนี่ย นั่นเนี่ยมันเกิดมาจากจากสติของเราเนี่ย เวลามันช็อกเข้ามาหัวใจมันหยุดทำงานเลือดไม่ไหลตัวเย็นเจี๊ยบเลยเนี่ยตัวเย็นแข็งทื่อไปเลยบางคนเนี่ยแข็งทื่อยืนอยู่ไปไหนก็ไม่เป็นเนี่ยอันเป็นอย่างนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ว่า อันนี้นะมันเกิดขึ้นจากการที่เราไม่ได้ฝึกเกิดขึ้นจากการที่เราไม่ ไม่ได้ ทำความเข้าใจอยู่กับเครื่องมือเครื่องใช้ของเราที่เรามีอยู่สติเรามีอยู่ปัญญาเรามีอยู่สังขารสัญญาเรามีอยู่ทั้งหมดอ่ะเดี๋ยวเราไม่ได้ฝึกไม่ได้ทำความเข้าใจ เราก็เลยมีเครื่องมืออยู่ครบหมดแต่ว่าใช้ไม่เป็นใช้ไม่ได้ประโยชน์แล้วก็ไม่เกิดประโยชน์กับเรา <coughs> เออมันเกิดประโยชน์กับกิเลสกับสภาวะของความเป็นอยู่ของธรรมชาติของความหลง ของความหลงสัญญาเก่านั่นนะสัญญาเก่าดึงไปกินดึงไปใช้หมด ส่วนใหม่ของใหม่ที่เรามีเรามีหรือว่าเราได้ เราได้เรามีหรือว่าคนอื่นเขาได้เขามีได้คนอื่นเขาได้เขามีเขาได้อะไรเขาก็ได้มีพระพุทธมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มีรัตนตรัยอยู่ในใจเออมีสติธรรมปัญญาธรรมสัญญาธรรมสังขารธรรมอยู่ในใจของเขาอันนี้เขาได้เขามีเขาได้สมบัติแล้วสติเขาก็ได้มาเป็นสมบัติแห่งธรรมปัญญาเขาก็ได้ให้มาเป็นสมบัติแห่งธรรมสัญญาก็เป็นสมบัติเป็นสัญญาธรรมสังขารก็เป็นสังขารธรรมจากสังขาร สังขารสังขารที่มันเป็นกิเลสมันเป็นของเก่าที่เขาใช้อยู่แล้วเอามาขัดมาสีเอามาทำความสะอาดแล้วมามาบูรณาการให้มันเป็นสติธรรมปัญญาธรรมสังขารธรรมสัญญาธรรมได้นั่นแหละเราก็เราจะเอ่อใครพูดผู้ผู้ไหนใครคนไหนได้ก็บุคคลผู้นั้นก็จะเป็นผู้ที่มีทรัพย์อันประเสริฐ มีทรัพย์อันประเสริฐมีใจอันมั่นคงแล้วมีอาสวะที่เบาบางลงไปเรื่อยๆความยึดความถือความทุกข์ความทรมานที่เกิดขึ้นทั้งกายและใจมันก็จะลดลงเบาลง เป็นอย่างนั้นนะเอาแค่นี้นะพอนะคุณหมอนะ รับพร ยะถาวาริวหาปูราปริปูเรนติสาคะลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปชิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชตุสัพเพปูเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินัสตุ <coughs> มาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีคายุโกภวะอภิวานทนาสีนิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันเตสัพ รักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเต เอ่อพรุ่งพรุ่งนี้มาให้มันก่อนเวลานะคุณหมอ <laughs> พรุ่งนี้จะได้ฉันเสร็จแล้วก็จะได้ไป ไปกงสุล เขานัดห้าโมงมั้ง